ต้องเรียกว่าฟ้อนนะ ไม่เกินไม่ล้ำ ไม่เป็นน้ำที่เกินเต็มแก้วไปล้นแก้วไปนี่คือนิสัยของเขาความอดทนความเสียสละ มีหมด จะดึกดื่นยังไงเขาก็ยังเดินไปเดินมาจะไม่แสดงสิ่งหนึ่งที่ เห็นเขาเจริญคือ เขาไม่ลืมตัว
ท่านเป็นแบบอย่างของครูสอนโขนที่ดีงามค่ะไม่ว่าจะเป็นการมีวินัย การแต่งกายนะคะแล้วก็การสอนคือสอนเทคนิคลีลาในเรื่องของกระบวนการแสดงโขนได้เป็นแบบอย่างที่ดีแล้วก็ส่งผลให้เด็กได้รับรางวัลมากมายสร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีแห่งนี้มาตลอดค่ะพี่ได้เป็นแบบอย่างที่งดงามพี่บอกกับพวกเราว่าพี่จะสอนโขนจนสิ้นลมซึ่งดิฉันก็จะเดินตามรอยของพี่นะคะจะทำหน้าที่เป็นผู้สืบสานงานศิลป์จนสิ้นลมเหมือนกันค่ะ
ถ้าพูดถึงครูสมชายฟ้อนลำดีนะครับผมต้องบอกเลยว่า มันตื้นตันนะครับ ตอนคุณครูสอนนะครับ คุณครูจะเคี่ยว เข็น สอนผมให้ฝึก ด้วยความอดทนขยันและมีความกตัญญูนะครับแต่พอมาช่วงเวลาหนึ่งนะฮะเกิดการ พลิกผันในชีวิตนะครับก็คือเปลี่ยนทิศทางนะครับไปในทิศทางที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับจึง ทำให้เกเรไปบ้างนะครับหกล้มออกนอกลู่นอกทางไปบ้างนะครับ แล้ววันหนึ่งนะฮะ ครูสมชายครับ เรียกผม เข้าไปหาแล้วครูพูดกับผมว่าไบรอัน ก้อนดินที่ครูปั้นมากับมือ ถึงแม้ว่ามันไม่สวยเหมือนดาวบนฟ้า แต่วันใดวันหนึ่ง มันแตกไปต่อหน้าครู เธอลองคิดดูซิว่าครูจะรู้สึกยังไง จนกระทั่งม.6 คุณครูก็เคี่ยวเข็นตากตำจนผมได้รับรางวัลมริศรานุวัติวงศ์นะครับก็คือเป็นรางวัลที่เป็นเกียรติสำหรับคนที่เรียนนาฏศิลป์นะครับก็เป็นจุดเริ่มต้น ของบันไดก้าวแรกที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยแหละการมีตัวตนของเราครูก็เลยส่งผมเนี่ย ไปออดิชั่นนะครับ โขนพระราชทานจากนั้นผมก็ได้รับทุนโขนพระราชทานนะครับ2 ปีซ้อนนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อสมชายฟ้อนรำดีนะครับ เป็นครูสอนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีครับ ก่อนที่ผมจะมาปฏิบัติราชการที่นี่ผมได้ศึกษาในเรื่องของวิชานาฏศิลป์ไทยโดยเฉพาะเอกวิชานาฏศิลป์โขนลิงนักเรียนที่เรียนกับผมนั้นก็จะฝึกหัดในเรื่องของ การเรียนโขน เป็นนาฏศิลป์โขนลิงเพราะฉะนั้นการถ่ายทอดของผมก็จะสอนให้นักเรียนนั้นสามารถแสดงมีทักษะมีความชำนาญในด้านการแสดงโขนลิงนักเรียนก็จะนำองค์ความรู้ต่างๆเหล่านั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในวิชาชีพได้แก่การแสดงโขนตอนต่างๆได้มีโอกาสขึ้นเวทีสำคัญต่างๆมากมายงานพระราชทานเพลิงพระบรมศพของสมเด็จพระพี่นางหรือพระราชทานเพลิงพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ยังขึ้นสู่เวที งานเฉลิมฉลอง บรมราชาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่ 10 งานเรื่องของระบำปรีเปรมวานร งานนั้นเป็นผลงานสร้างสรรค์ที่ได้เกิดขึ้นโดยเอากระบวนการวิเคราะห์วิจัยการลงพื้นที่การสังเกตการจดจำการลงภาคสนามมาผูกเรื่องราวเป็นกระบวนการ หนุมานชมสวนตรงนี้ผมได้คิดขึ้นโดยเอากระบวนการในการแสดงรำเดี่ยวที่จะต้องแสดงกลเม็ดเด็ดพลายของตัวพญาวานรมาเขียนก่อรูปก่อร่างแล้วก็ก่อให้เกิดเป็นการแสดงรำเดี่ยวขึ้นชื่อว่าชุดหนุมานชมสวนและเมื่อปี 2562 ที่ผ่านมาครับผมได้ทำกระบวนการวิจัยงานวิจัยสร้างสรรค์ขึ้นชุดหนึ่งชื่อว่าระบำ วานรเตียวเพชร สำหรับวานรเตียวเพชรนั้นได้หายจากเวทีไปประมาณ 30 กว่าปีค้นคว้าศึกษาข้อมูลนำชื่อเตียวเพชรต่างๆนั้นมาร้อยเรียงเป็นบทการแสดง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงมี พระเมตตามีพระมหากรุณาธิคุณต่อโขนด้านนี้ดังนั้นการสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ผมจะทำให้ดีที่สุดจะทำจนกว่าที่ผมจะหมดสิ้นลมหายใจครับ ผมได้สอนให้เขารู้จักพื้นฐานในการประดิษฐ์เช่นศีรษะโขนหรือเครื่องศิลาภรณ์หรือว่าอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นศรประกอบการแสดงที่จะเป็นอาวุธสำหรับการแสดงนะครับ ปิดกระดาษสาการตีลายหรือว่าการลงทองจากการเรียนรู้ภายในชั่วโมงหรือว่านอกชั่วโมงแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถเอาไปเสริมทักษะแล้วก็ไปหาความรู้เพิ่มเติมจนบางคนนั้นน่ะมีองค์ความรู้แล้วก็มีความสามารถมากกว่าผมอีกครับในเรื่องของการประดิษฐ์หัวโขน มีลูกศิษย์ 2-3 คนเคยถามว่าครูครับ ครูจะสอนโขนหรือว่าครูจะเล่นโขนถึงเมื่อไหร่ นั่งคิดอยู่แป๊บหนึ่งครับแล้วก็ตอบเขาว่า ถ้าถามเรื่อง เล่นโขน ขอเล่นจนกว่าลมหายใจจะหมด หากมีแรง หรือว่ายังมีโอกาสที่จะแสดงโขนได้ ชีวิตของครูคือโขน ชีวิตของโขนก็จะมีครู ตรงนี้ยิ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมีความภาคภูมิใจแล้วก็มีความรักแล้วก็มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่วันหนึ่งในชีวิตของคนสูงวัยคนหนึ่งที่จะมีแหล่งเรียนรู้ที่บ้านที่จะเปิดประตูบ้านให้กับ คนที่สนใจในเรื่องโขนได้เข้ามาเรียนรู้ นำเอาความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในวิชาชีพ แหล่งเรียนรู้บ้านครูโขนผมวาดฝันไว้ว่า แหล่งเรียนรู้แห่งนี้ จะ เป็นสิ่งที่ทดแทนหรือว่าตอบแทนคุณแผ่นดินและจะเป็นสมบัติของแผ่นดินในฐานะที่ผมเป็นครูโขนคนหนึ่งในอนาคตข้างหน้าครับ
พูดถึงอาจารย์ดร.สมชายฟ้อนลำดีนั้นนะครับเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่ายิ่งของวิทยาลัยเราทีเดียวนะครับจะเห็นได้จากว่าผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนนักศึกษาในสาขาโขนลิงเลยครับที่โดยตรงเนี่ยมีงานมีการเป็นบรรจุเป็นข้าราชการเป็นศิลปินที่ดี หลายๆคนทุกๆรุ่นเลยทีเดียวในเรื่องของการที่จะให้นักเรียนนักศึกษานั้นได้มีงานมีการทำท่านก็สามารถเป็นติวเตอร์อย่างดีนะครับในเรื่องของการอบรมสั่งสอนแล้วก็ให้ความรู้แล้วก็ กลเม็ดเด็ดพรายต่างๆเนี่ยเพราะว่าท่านเป็นผู้แสดงโขนระดับชาติเลยทีเดียวก็ว่าได้ผมกล้ายืนยันแล้วก็ รับรองคุณภาพของท่านอาจารย์ดร.สมชายฟ้อนลำดีเป็นอย่างยิ่งครับขอบพระคุณครับ